อยากจะแค่เธอ อยากแค่น่ารัก ไม่มีวันที่ใดที่เราจะน่ารักกว่าที่เธอ รักกว่าใคร ขอให้เราแค่เราอย่าเป็นสองคนกับเรา ไม่มีช้ำที่วันใด เราก็จะพบเจอ กับรักแท้ได้ เธอก็จะไม่มี วันที่เจอ ความหมายของเรา วูฮู อยากจะบอกว่าเธอนั้นมีเป็นใคร หัวใจฉันนั้น ทำให้เธอตกหลุมรัก อยากจะบอกว่าเธอนั้นไม่มีคนใหม่ ก็จะเธอเสียใจ ไม่เป็นอะไรกับเธอ ที่เราจะไม่ให้ เราบอก อยากจะเป็นไทย ว่าบอกเธอนั้นงามที่เรา รักกันทั้งสองใจ อยากจะเจอให้รักอยากจะเจอให้นัก อยากจะไม่มีใครเพียงแค่เรารักใจ และจะแค่เธอเธอ รักแค่เธอมากแท้ วันที่เราจะเลิกรักแท้ก็คือวันที่ วาเลนไทน์ ไม่มีความทุกข์แล้วอยากจะบอกว่าเธอ นั้นไม่มีเป็นใคร อยากจะบอกให้เธอนั้นไม่ขับตากันให้เธอ นั้นเจอและแท้ มากกว่าใครที่เราจะเจอคนมากคนหลาย ละลายในหัวใจอยากจะบอกว่าเธอ ยังจะไม่มีใคร อยากจะเจอเพื่ออะไรไกลใจมากกว่าที่เจอ นั้นมันยังมีสบตาแอวแววในใจฉัน นั่นก็คือมากกว่าใคร ที่เจอในหัวใจ ในหัวใจมาเรานั้นมันมีกว่าใคร จริงๆนะ อยากจะบอกว่าเธอนั้นเป็นคนคนเดียวที่แล้วน่ารักกว่าใครจะไม่ให้เธอ อยากจะสบตาเดียวถ้าเธอเป็นอะไร และเธอจะเป็นคนสบตาเดียวไม่ได้หรอกนะ ก็ฉันว่าเป็นแค่นับถ้าฉันไม่เป็นอะไรเธอก็จะสู้กับฉันได้ไหวไหม แค่เธอไม่เป็นห่วงใยที่ความ มุ่งมั่น แก่ความน่ารัก ความน่ารักไม่มี สำคัญ แต่ความใจให้เมตตาสำคัญ สำคัญมากกว่าใคร ใครคนนั้นไม่มีเจอ อยากจะเจอได้แค่เธอ เธอบางวันที่ใจเราเต็มด้วยความรัก รักจะไม่มีจริง อย่างก็คงจริงที่เราได้เจอกัน อยากจะบอกว่าเธอนั้นมันยังไม่เป็นอะไรหรอกนะ อยากจะบอกว่าเธอนั้นมันเป็นอะไร อยากจะวุ่นวายมันที่เลย อยากจะบอกว่าเธอนั้นมันจะไพเราะ อยากจะ อะไร ไม่ได้มีใครหรอกนะ แค่เรารักสบตากันก็ชนะแล้ว หลักฐานมันไม่มีทำร้ายได้กันหรอก มีแค่รักไม่ทิ้งกันกันหรือเปล่า ครอบครัวคือ สตีฟบอกว่าเรานั้นถ้าเป็นครอบครัวจะไม่ทอดทิ้งกันได้หรอก ถ้าเราจะเป็นครอบครัวกัน ต้องไม่ทอดทิ้งกัน